Get Ready with me เตรียมผิวรับปริญญายังไงให้ผิวสวยผิวปัง เมคอัพติดแน่นทนนาน ไม่เยิ้มไม่หยาไม่หมอง สิวไม่เห่อหลังจบงานแล้วก็ไม่ต้องซ่อมผิวด้วยนะคะ วันนี้รักจะมาแชร์เคล็ดลับให้ทุกคนฟังกันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันกับรักเภสัชรัก ruk skin นะคะ หรือว่าเภสัชรักนักซ่อมผิว ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคต่างๆในวันนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งแล้วก็ช่องของเรามีระบบ Subscription แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เริ่มต้นซ้อมรับปริญญาของหลาย ๆ มหาลัยแล้ว ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ เรียนจบสักทีต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทุกคนเก่งมาก เก่งจริงๆ สุดยอด ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์ สุดปัง ปังปุริเย่มากๆ จังหวะเนี้ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทุกคนนะจะได้เปลี่ยน phase จากการที่เป็นเด็กมหาลัย แล้วก็ก้าวเข้าสู่ phase ใหม่ของชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ผลของความบากบั่นที่ผ่านมาในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะทำให้ทุกคนมีชีวิตใน phase ใหม่ที่ happy มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบนะคะ แล้วก็ได้งานที่ตรงกับ passion แล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ในฐานะที่ รักเองก็รับปริญญามาแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้เป็นแขกอยู่หลายงาน วันนี้เราก็มี checklist ที่คิดมาให้แล้วว่าถ้าทุกคนเอาไปทำตามก่อนรับปริญญาจะได้ผิวเป๊ะ ชีวิตดี หน้าดี วันซ้อมวันจริง ไม่มีเหนื่อย ไม่มียม นี้เราจะมาไล่กันเป็นไทม์ไลน์เลยนะคะว่าในแต่ละช่วงเวลาก่อนที่จะนับถอยหลังสู่วันซ้อม สู่วันจริง สู่นอกรอบเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะ 6 เดือนก่อนหน้าเลยนะคะ ก็คืออันดับแรก จองช่างถ่ายรูปก่อนนะ เพราะว่าช่างที่ดี ช่างที่ถ่ายรูปถูกใจ ช่างที่เราหมายไว้ ทั้งวันซ้อมวันจริงและนอกรอบนะคะ บางคนเขามีติดคิวล่วงหน้ากันเป็นปีๆ เราต้องคิดเลยตั้งแต่วันนี้ว่าวันซ้อมนอกรอบวันจริงอ่ะ เราจะเอาช่างคนไหนจะใครยังไงจริงจังเบอร์ไหน คือรีบไปจองให้เรียบร้อยเลยว่าเราจะถ่ายกี่วันญาติเราจะมาวันไหนอะไรแบบนี้ คือรักเข้าใจนะว่าบางคนก็ไม่ได้อยากให้มันวุ่นวายหรือไม่ได้อยากให้มันสิ้นเปลือง แต่ถ้าสมมติว่าการที่เราเรียนจบมหาลัยโดยมีใครสักคนส่งเสีย อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติมิตรสหายที่แบบว่าช่วยดูแลตรงนี้ support ตรงนี้เรามา อาจจะต้องลองถามเขานิดนึงนะว่าเขา need สิ่งนี้หรือเปล่า เราอาจจะไม่ได้ต้องการ แต่เขาอาจจะต้องการก็ได้ เพราะว่าแบบเขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีส่วนร่วมในความสำเร็จนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองคุยดู ถ้าจะพูดถึงในมุมของรักนะ ในฐานะของคนที่แบบจบมานาน แล้วก็เป็นคนที่แบบ appreciate moment นะ แล้วก็รู้สึกว่า จนถึงณวันเนี้ยที่รักได้แบบจองช่างถ่ายรูปรับปริญญาไปทั้งวันซ้อมวันจริงอะคือรักรู้สึกว่ารักโอเคมากเลยนะ มองกลับไปกี่ครั้งแล้วก็ยังจำ moment จำความรู้สึกได้ผ่าน moment ที่อยู่ในรูปอะอย่างที่สองที่ต้องทำเลยก็คือ จองช่างหน้าช่างผม เคล็ดลับเลยนะ นอกเหนือจากสไตล์ของหน้าของผมที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นพยายามดูด้วยว่าช่างเขาเคยแต่งหน้ากับคนที่มีเบ้าหน้าคล้ายกับเราหรือเปล่า หรือว่าเคยทำผมกับคนที่มีทรงหัวหรือว่าผมน้อย ผมบาง ผมหยักศกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับที่เราเป็นหรือเปล่า เรื่องที่3ที่ต้องทำเลยก็คือ ถ้าเคสไหนที่เกิดอยากจะทุบหน้าด้วยเข็มด้วยเลเซอร์ หรือว่าอยากให้หน้ายุงหน้าวีหน้าใสพวกงานกรอบหน้าหรือว่าฟิลเลอร์ต่างๆ แนะนำว่าทำได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ทำกับแพทย์เฉพาะทางผิวหนังเท่านั้นนะ ถามว่าทำไมถึงต้องรีบทำตั้งแต่ตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดพลาดอ่ะ มันก็ยังมีเวลาแก้ แล้วก็พวกเนี้ยจริงๆอ่ะพอเวลาทำอ่ะมันต้องดูแลหลังจากทำอ่ะค่อนข้างเยอะไหนจะห้ามโดนแดดจัด ต้องเลี่ยงแดดเลี่ยงความร้อนเป็นเดือนๆแล้วก็ต้องดูแลผิวหน้าไม่ให้ระคายเคือง หรือว่ากลายเป็นฝ้าซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก แต่ว่าเอาพูดตามตรงเลยนะ ถ้าความเห็นของรักนะ ด้วยอายุที่แบบรับปริญญาแบบรับปริญญาครั้งแรกนะ แล้วมองว่าของพวกนี้อาจจะไม่ต้องก็ได้นะ ถัดมาเลยก็คืออย่าลืมจองที่พักต่างๆให้เรียบร้อย เพราะตั๋วมันจะได้ไม่แพง การเตรียมที่พักอะไรต่างๆ จองล่วงหน้าไว้ก่อนน่ะ 6 เดือนน่ะ มันจะได้ไม่ได้แพงมาก ทีนี้เรื่องที่คนคาดหวังกับรักเลยก็คือเรื่องของผิว ถ้าสำหรับน้องๆบัณฑิตที่มีปัญหาเรื่องสิวแบบเยอะมากๆจริงๆ จะบอกเลยว่าเริ่มแก้ปัญหาตั้งแต่ตรงเนี้ยจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เป็นหนักๆเนี่ย ในเวลาที่เราใช้สกินแคร์แก้ปัญหาผิวอะ 3 เดือนแรกอะจะเป็นเวลาที่ใช้ในการกู้ผิวให้กลับมาแข็งแรง แล้วอีก 2 เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เตรียมผิวของเราให้เป็นคนผิวสวย อีก 1 เดือนอะบวกลบไว้เผื่อว่ามันมีปัญหาในระหว่างการซ่อมผิวจริงๆ แล้วเราแบบอาจจะคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย หลักการรักษาสิวเลยเนี่ยก็คือ 1 เลยนะ คนที่มีรอยแดงเยอะหน้าแดงเป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยแนะนำว่าทำให้ผิวมันสงบซะก่อน แก้รอยแดงกันก่อนนะคะ อย่าได้เริ่มต้นรักษารอยดำตั้งแต่แรก กลไกในการแก้รอยดำอ่ะมันตรงข้ามกับการรักษาสิว แล้วมันอาจจะทำให้เราเป็นสิวหนักขึ้น การแก้รอยแดงกับผิวแพ้ง่ายก่อนเนี่ยถามว่ามันสำคัญยังไง ความสำคัญก็คือว่ามันจะทำให้ผิวของเราอ่ะมันทาครีมบำรุงได้เยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้เซนซิทีฟไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่าผิวเรายังเป็นอย่างแบบเนี้ยไปจนถึงวันที่เราจ้างช่างแต่งหน้า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าช่างแต่งหน้าจะเอา skincare หรือเอา makeup อะไรมาใช้กับเราอ่ะ มันอาจจะทำให้เราอ่ะไปพังวันนั้นเลยก็ได้ ประเด็นที่2ก็คือ พอผิวเราสงบแล้วเราก็ต้องมาทำให้สิวเก่าหายแล้วก็สิวใหม่ไม่ขึ้น โดยการให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมความแข็งแรงผิวเนี่ยจะทำให้สิวเก่าหาย ส่วนกันแดดเนี่ยจะทำให้สิวใหม่ไม่ขึ้น เพราะว่าแดดแล้วก็ความร้อนเนี่ยมันกระตุ้นสิวได้ เพราะฉะนั้นหัดทากันแดดไว้ พอแล้วจะบอกเลยวันงานรับปริญญาโคตรร้อนทั้งแดดและความร้อนนี่แหละตัวกระตุ้นสิวเลย ขั้นตอนที่ 3 ที่ต้องทำต่อเลยก็คือการ booster ผิวนะ เวลาที่สิวมันสงบแล้ว แล้วมันอยู่ในระดับปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการความจึ้งแบบในระดับที่แบบสวยสะพรึง ซึ่งสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวกระตุ้นคอลลาเจนนะ มันจะทำให้ผิวของเรามีความแน่นอิ่มน้ำแล้วก็ glass skin โดยที่ไม่ต้องใช้ retinol ด้วย ถ้าเราใช้ retinol หรือว่า retinoid หรือว่าอะไรก็ตามที่มันผลัดผิว skin cycling ต่างๆอะถ้าเราไปเจอผิววันนั้นน่ะ มีโอกาสที่ผิวของเราจะพังในวันนั้นได้เลยนะคะ ในอีกทางหนึ่งนะ เราก็สามารถ boost ให้ผิวของเรามีความใส หรือว่าจัดการพวกรอยสิวต่างๆ ได้นะ เราจะใช้พวกตัวกรดผลัดผิวหรือว่าตัวลดเม็ดสีก็ได้ แต่ว่ามันจะอยู่ในเลเวลที่ไม่ได้มากมายในระดับที่ retinol ทำ ถ้าใครที่มีปัญหาสิวแนะนำว่าใช้ให้ครบทุกกลไกตามที่รักบอกมา ความเข้มข้นเอาให้มันถึงๆ เอาให้มันเต็มๆ ดูแลอย่างสม่ำเสมอด้วยอายุเท่านี้ของน้องบัณฑิตทุกคน แล้วบอกเลยว่าสิวมันจบได้ง่ายไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ แล้วถ้าสรุปเป็น skincare routine จริงๆ ของคนเป็นสิวเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะ ตัวที่ 1 เลยก็คือการปลอบประโลมผิวจัดการความอักเสบผิวนะ อันนี้มันจะทำให้ผิวสงบเกิดสิวยาก แล้วก็แก้ผิวแพ้ง่ายได้ด้วย ตัวที่ 2 คือตัวให้ความชุ่มชื้น Moisturizer ที่ครบทั้ง 3 กลไก ช่วยให้ผิวฟื้นตัวดี ซ่อมผิวไว แล้วก็ใครที่เป็นสายหน้ามันขาดน้ำ ใช้ความเข้มข้นดีๆนะ บอกเลย เดี๋ยวผิวมันจะเลิกมันไปเอง แล้วสิวอุดตันมันจะขึ้นน้อยลงนะ ส่วนถัดมาก็คือการเสริมความแข็งแรง มันจะช่วยให้ผิวของเรามันแพ้ยากมากขึ้น โดนอะไรมันก็จะไม่ระเบิด แล้วเวลาที่เราจะไปแต่งหน้ากับช่างอะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้ง่ายเบอร์นั้น หรือว่าเราต้องมานั่งซ่อมผิวหลังจากนั้น ส่วนเรื่องของ booster คอลลาเจนนะ มันก็จะเป็นตัวที่เข้าไปเสริมทุกอย่างอะทำให้ผิวของเรามีความ glass skin มากขึ้น ผิวแน่นมากขึ้น ช่วยเรื่องรูขุมขนกว้างได้ และสุดท้ายเลยก็คือพวกตัวลดรอยดำรอยสิวนะ อันนี้มันก็ถ้าใช้เฉพาะจุดก็แก้ปัญหารอยสิวรอยดำ แต่ว่าถ้าใช้ทาทั่วหน้ามันก็ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสดูมีความออร่าได้ แต่งหน้าก็จะดูขึ้นดูฉ่ำดูเงาดูวาวมากขึ้นนะคะ และสุดท้ายก็คือกันแดด อันนี้ก็คือยังไงก็ต้องทาอยู่แล้ว เพื่อที่ป้องกันปัญหาใหม่ๆรายวันที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ละตัวต้องมองหาส่วนผสมอะไรบ้าง รักแปะไว้ให้เลยนะคะ แคปหน้าจอนี้ไปได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีงบแล้วก็มีปัญหาผิวด้วย แล้วอยากให้รักจัด skincare routine ให้สั่งซื้อ มาได้เลย แล้วก็มาเข้า Heal Session มาให้เราจัด skincare routine ให้ได้ ทีนี้ 6 เดือนแรกผ่านไป 3 เดือนก่อน D-Day เราควรจะทำอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือโบท็อกฟิลเลอร์แบบเบาๆ อย่างที่ 2 ก็คือถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากได้แบบหุ่น shape มี sexy line หรือว่าแบบแต่งชุดถ่ายรูปยังไงก็ดูดีไม่อ้วน ไม่ต้องให้ช่างมาหลบมุมให้ไม่ต้อง retouch เยอะอะไรอย่างนี้ ก็สามารถลดน้ำหนัก หรือว่าถ้าใครที่หุ่นดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้แบบวันซ้อมวันจริงวันงานไม่ยมง่าย ไม่หมดแรงเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกกำลังกายพวก cardio ไปเลยนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือว่าสำหรับใครก็ตามที่อาจจะแบบผิวไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ไม่เคยทาครีมสกินแคร์ไม่เคยเข้าหน้าเลย แต่คาดหวังว่าในวันงานฉันจะเป็นบัณฑิตที่สวยมาก และแนะนำว่าให้หัดทาสกินแคร์ได้แล้ว กว่าที่เราจะลองผิดจนเปลี่ยนมาเป็นลองถูกได้เนี่ย กว่าจะหาว่าอะไรที่มันเข้ากับหน้าเราได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ รีบลองซะตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าสกินแคร์จริงๆอะมันใช้ระยะเวลาลองต่อแบรนด์ต่ออะไรต่อลิตอะมัน 1 เดือนนะ อย่างที่ 4 เลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้นะ เป็นไปได้จริงๆ แล้วมีเวลาจริงๆนะ แล้วอยากให้ลองหัดแต่งหน้าเองเป็นดูบ้างนะ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบสวยบึ้มสะพรึงอะไรขนาดนั้น เอาให้พอได้พอเป็นในวันงาน ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุอะไรในระหว่างที่เราเดินไปเดินมาในช่วงวันซ้อมหรือนอกรอบอะจะได้พอที่จะแก้ไขหรือว่า correct หน้าตัวเองได้บ้าง ถัดมานะเรื่องที่ขาดไม่ได้อีกเรื่องนึงเลยนะ ก็คือเรื่องผม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราฝึกทำเองได้บ้างแบบเกล้าผมได้นิดหน่อย เราจะได้รู้จักวิธีแก้เป็นเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราฝึกอะไรพวกเนี้ยทั้งหน้าทั้งผมอะให้เราแบบ grooming ให้ตัวเองดูสวยได้บ้างอะมันไม่ใช่แค่มีผลดีกับการรับปริญญา แต่ว่ามันเหมือนเป็นการฝึก skill ให้เรามีความสามารถในการที่จะเป็นคนสวยคนดูดีได้ตลอดเวลา ถือว่าเป็น trick บอกน้องบัณฑิตละกันนะ เวลาที่เราเลือกทรงผมอะโอเค วันนอกรอบกับวันซ้อมอะเราอาจจะทำทรงอะไรก็ได้นะ แต่ว่าวันจริงอะพยายามเลือกทรงผมที่ทำให้เวลาที่เรายื่นมือไปรับปริญญา หรือว่าเวลาเราเดินลามเลือกทรงผมที่มันจะทำให้เราแบบสวยแม้ตอนที่เราเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอะใกล้วันดีเดย์เข้ามา 1 เดือนก่อนหน้าสิ่งที่จะแนะนำเลยนะ อย่าได้หาเปลี่ยนสกินแคร์ตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าของเรามันเกิดแพ้เกิดพังขึ้นมา แก้ไขปัญหายากมาก แพ้แล้วไปเลยอะคือมันไปเลยจริงๆนะ คือถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าคนเราสามารถแพ้ได้เบอร์ไหนนะ เดี๋ยวแปะคลิปให้คุณกันคือตัวแทนของคนที่ แพ้ครั้งเดียวแล้วแพ้ยาวๆไปเลย 1 ปีกว่าจะกลับมาแต่งหน้าได้นะ อย่าหาเปลี่ยน Skincare ซะตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็พยายาม maintain ผิวให้มันชุ่มชื้นแข็งแรง อย่างที่2เลยก็คือ ถ้าน้องบัณฑิตผู้หญิงไม่เคยที่จะต้องใส่รองเท้าส้นสูงเลย แล้วแบบ เดินก็ไม่คล่องเจ็บขาปวดเมื่อยไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะ หัดซะหน่อยพอสักนิดนึงจะได้แบบจับจังหวะได้ไม่ล้มไม่ขาพลิกถ้ารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญก็ลองหัดดูบ้างนะคะเราจะได้แบบอยู่บนนั้นได้อย่างมั่นใจอย่างที่3เลย1เดือนก่อนหน้าแล้วเช็คกฎด้วยนะคะว่ามหาลัยของเราในวันซ้อมในวันจริงมีอะไรที่ทำได้หรือว่าทำไม่ได้เช่นอาจจะห้ามขนตาปลอมอาจจะเมคอัพหนักมากไม่ได้ห้ามกิ๊บห้ามผมสยายห้ามทำสีผมห้ามรัดรูปพยายามเช็คกฎให้เรียบร้อยนะคะเราจะได้เตรียมตัวถูกว่าอะไรที่เราทำได้หรือไม่ได้7วันสุดท้ายก่อนรับปริญญาเราจะต้องทำอะไรบ้างเลยนะอย่างแรกย้อมสีผมเราจะบอกเลยย้อมสีผมนะอย่าช้าแล้วก็อย่าเร็วไปกว่านี้โดยเฉพาะถ้าใครที่จะย้อมสีอ่อนๆน่ะ1วีค ถือว่ากำลังดีแต่ว่าถ้าใครที่จะย้อมสีเข้มเพื่อวันรับจริงอะไรอย่างเงี้ย2อาทิตย์ให้ยังทันอยู่จะได้มีเวลาพักผมและแก้ผมทันนะคะถัดมาก็คือโค้งสุดท้ายกับเรื่องผิวแนะนำว่าให้อัดการบำรุงให้เต็มที่โดยเฉพาะสกินแคร์ที่เป็น Moisturizer ปลอบประโลมผิวแล้วก็พวกกระตุ้นคอลลาเจนทั้งหลายจังหวะเนี้ยถ้าผิวเราดีอ่ะวันแต่งหน้ามันจะแต่งหน้าแล้วมันขึ้นมันสวยแล้วเมคอัพมันจะเกาะติดหน้าเราได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะทำให้เมคอัพติดแน่นทนนานไม่หมองไม่เยิ้มไม่หยาที่เราทำได้คือการมาสก์หน้านะคะเรามาสก์หน้าอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะช่วยให้ผิวของเราอ่ะมันมีความชุ่มชื้นมากเป็นพิเศษนะคะสูตรที่จะแนะนำให้ใช้ก็คือพวกสูตรปลอบประโลมผิวสูตรให้ความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้จะเป็นอะไรที่ work มากน้องๆบัณฑิตที่กำลังจะรับปริญญาโดยมากก็เริ่มทำงานกันไปแล้วแหละมันต้องเคลียร์งานก่อนลางานซึ่งมันจะเครียดแล้วก็ stress มากในทุกๆด้าน มันจะทำให้ผิวของเราอักเสบแล้วก็ระเบิดง่ายอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราอัด Skincare ดีๆมาสก์หน้าดีๆในช่วงเนี้ยโอเคสิวมันอาจจะระเบิดได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็อาจจะแก้ไขทันแต่ถ้าสมมุติว่า โอ้โห สิวแบบใหญ่ไม่ไหวเลยว่ะแบบใหญ่มากจริงๆแบบ3มิลปูดขึ้นมาไม่สามารถเอาคอนซีลเลอร์หรืออะไรมากลบได้เลยเพราะมันนูนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำเป็นก็ไปฉีดสิวเลยค่ะอันนี้ยอมเลยแต่ว่าก็ต้องฉีดล่วงหน้าสมมติแบบอ่ะ7วัน5วันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติฉีดวันนี้พรุ่งนี้ยุบมันก็อาจจะไม่ทันไงแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ยา Skincare เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพวกยาผัดผิวทั้งหลาย benzac Epiduo Differin อะไรอย่างเงี้ยก็แต้มไว้แต่ว่าอาจจะต้องระวังว่ามันจะมีอาการแสบแดงแห้งลอกเป็นขุยแล้วอาจจะทำให้แบบ คอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นมันกลบไม่ได้แล้วมันจะเห็นเป็นขุยค่อนข้างชัดนะคะแต่ถ้าสมมติว่าจะเอา safe หน่อยแต่อาจจะยุบช้าหน่อยค่อยๆสงบก็คือการใช้แผ่นแปะสิวร่วมกับเจลแต้มสิวที่เป็นฤทธิ์การปลอบประโลมผิวลดระคายเคืองอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้แบบสิวค่อยๆยุบอย่างสงบแล้วก็ ไม่ได้ทำให้แบบแสบแดงแห้งลอกอะไรที่จะทำให้มีผลกระทบกับการแต่งหน้านะคะอีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบจะช่วยได้นะก็คือเรื่องของการกินวิตามินไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี grape seed astaxanthin antioxidant ต่างๆทานหลังอาหารได้เลยทุกวันในช่วงนี้จะช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกายได้แล้วก็ทำให้เหมือนแบบสุขภาพของเราที่มันแบบค่อนข้างจะเครียดช่วงเนี้ยมันแบบฟื้นตัวได้ค่อนข้างไวนะคะสุดท้ายเลยโค้งสุดท้าย ซ้อมท่ารับปริญญาซะหน่อยรูปติดฝาข้างบ้านของเราจะสวยไม่สวยอยู่ที่จังหวะนี้ไม่ยื่นจนเกินไปไม่ไกลจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือของพวกเนี้ย เอาพุ่งตรงนะ รักซ้อมพอรักแบบอยากให้รูปรักสวยอะซึ่งผลของการซ้อมครั้งนั้นดูดิ นอกจากเสื้อคลุยที่ปลิว ตัวรักทั้งตัวรักว่ารัก perfect มากทีนี้มาถึงดีเดย์ละสิ่งที่รักจะบอกเลยว่ามันต้องมีในวันงานก็คืออุปกรณ์ซ่อมหน้าอุปกรณ์ซ่อมหน้ามีอะไรบ้างอ่ะ1พวกทิชชู่ซับหน้าทิชชู่เปียกเนี่ยต้องมีทิชชู่ซับหน้าเนี่ยบอกเลยว่าอากาศมันร้อนประเทศไทยอะทิชชู่เปียกเนี่ยมีก็ดีเพราะว่าเหงื่อมันแตกแล้วมันร้อนบางทีเช็ดๆบ้างก็จะทำให้เราแบบสบายตัวมากขึ้นอีกอย่างที่ต้องมีเลยก็คือกระจกพวกกระจกเล็กๆเนี่ยเอาไว้เช็คว่าหน้าเรารอดไหมเป็นคราบไปแล้วหรือยังตกร่องไหมลิปติดฟันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าขนตาเราหลุดไปแล้วไหมถัดมาก็คือสเปรย์น้ำแร่คือจะมีหรือไม่มีก็ได้สมมุติว่าแบบเราเป็นคนพบว่าเฮ้ยเราเป็นคนหน้ามันว่ะแล้วเวลาที่เราแบบซับหน้าเสร็จปุ๊บอะคือเมคอัพมันจะหลุดไปเกือบหมดเลยถูกเปล่าแล้วเวลาที่เราเติมเข้าไปใหม่มันจะไม่ค่อยเข้ากันนะเพราะฉะนั้นสเปรย์น้ำแร่มันจะทำให้เหมือนแบบของใหม่กับของเก่ามารวมกันได้ง่ายขึ้นหรือสำหรับคนที่หน้าแห้งเป็นขุยๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบ อยู่ดีๆมันระเบิดออกมาเพราะผิวเรามันขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยขาดน้ำหน้างานสเปรย์น้ำแร่ก็จะช่วยทำให้แบบเหมือนเติมความชุ่มชื้นไปในผิวแล้วมันทำให้แบบแป้งมันกลับมาเกาะบนหน้าได้ดีมากขึ้นนะคะ อ่ะอีกอันที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตะกี้ก็คือกาวติดขนตาแล้วก็มาสคาร่านะคะในการติดขนตาปลอมอย่างที่เราได้ซ้อมมาไว้ก่อนหน้านั้นน่ะเราก็จะสามารถเอาคู่ใหม่มาติดได้แล้วตาเราก็จะสะพรึงเหมือนเดิมอ่ะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราไม่มีความสามารถในการติดอย่างน้อยนะพกมาสคาร่าไป ปัดแบบแห้งแล้วปัดแห้งแล้วปัดแห้งแล้วปัดไปเรื่อยๆอะมันก็จะทำให้ขนตาของเราอะมีความแบบสะพรึงได้ อีกอันที่ต้องมีเลยก็คือเรื่องของแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งอัดแขนอย่างที่บอกแหละพอเราซับเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเติมแป้งเนาะแล้วพอเราเติมแป้งเสร็จปุ๊บอย่าลืมเติม blush on ด้วยเอา blush on ไปด้วยเพราะว่าถ้าเราเติมแต่แป้งไม่เติม blush on วอกนะจ๊ะกับอีกอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้หน้าดูดีเลยนะดูไม่ยมเลยลิปเนี่ย ยิ้มไปสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวก็แห้งดูดน้ำเดี๋ยวก็หลุดคอยเติมเรื่อยๆให้แบบแก้มกับปากสดใสแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ bright ไปหมดเลยและ item สุดท้ายที่ หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงแต่นี่แบบ มีแล้วรู้สึกว่าประทับใจฉันจนถึงทุกวันนี้เลยนะก็คือว่าน้ำหอมมันดีมันอยู่ในความทรงจำรักอะจากการที่มีแบบเหมือนรุ่นน้องอะมาแบบ congratulation แล้วเขาแบบมากอดอะซึ่งพอเขากอดแล้วแบบโหพี่รักตัวหอมมากเหมือนอยู่ห้องแอร์ทั้งวันน่ะ อันนี้คือมันแบบมันสร้างเสน่ห์ได้นะแล้วทีนี้นอกเหนือจากอุปกรณ์ซ่อมหน้าสิ่งที่มีแล้วชีวิตในวันรับปริญญาจะง่ายแบบง่ายเลยจริงๆนะหนึ่งเลย รองเท้าแตะหรือไม่ก็ผ้าใบคือบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบโหย่งส้นสูงมานานแล้วมันไม่ไหวตะคริวกินปวดขาเมื่อยจนจะง่อยอยู่แล้วใส่รองเท้าบ้างช่วยได้เยอะมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยที่พิสูจน์มาแล้วว่ามีแล้วดีมากเลยนะคือรถเข็นถ้าใครที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ยเพื่อนเราก็คงไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้มีใครรักเราขนาดนั้นหรือจะเอาของมาให้เราขนาดนั้นหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่คงไม่ต้องถึงกับรถเข็นหรอกมั้งเอาตรงนะเคยคิดแบบนั้นมาก่อนว่าแบบคงไม่ได้มีใครมาหาเราเยอะขนาดนั้นมั้งแต่ก็แบบหยิบไปอะเผื่อว่าโยนๆไปแล้วเราไม่ลำบากเองอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเฮ้ยรถเข็นจำเป็นมากมีคนมาหาเยอะมากแบบ คือทุกคนที่รักเรามาหาเราแบบเยอะมากๆแล้วเราได้แบบของน่ารักๆจากทุกคนเยอะมากแล้วรถเข็นเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะทำให้เรามี moment กับ คนที่มาหาเราได้ดีขึ้นไม่ใช่แบบพะรุงพะรังไปหมดแล้วไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงต้องเดินไปวางต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันเสียเวลามากแต่ถ้าเรามีรถเข็นอะโยนลงไปเลยและถัดมาที่สำคัญมากๆและคนมักจะคาดไม่ถึงแต่ในฐานะที่ฉันเป็นเภสัชเนาะอยากจะบอกว่าน้ำเปล่าสำคัญมากๆให้กินเข้าไปเยอะๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะปวดฉี่อะไรนู่นนี่นั่นคือห้องน้ำมันมีวันนั้นน่ะคือเราทั้งร้อนทั้งดูแลนู่นนี่นี่นั่นเยอะไปหมดคุยกับคนนั้นคนนี้มันเสียเหงื่อเยอะซึ่งการเสียเหงื่อเยอะๆอากาศร้อนๆมันจะทำให้เราโรยเรายมขาดน้ำแล้วมันจะทำให้เมกอัพอะไรต่างๆสุขภาพต่างๆมันยมเร็วมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าไม่มีเวลากินข้าวหรือว่าแบบหิวแต่แบบขี้เกียจเดินไปเพราะมันไกลต้องเดินย้อนไปย้อนกลับอะเตรียม snack เตรียมพวกลูกอมเกลือแร่ขนมอะไรต่างๆที่มันเติมน้ำตาลให้เราได้อะนอกจากเผื่อเรานะเผื่อผู้ใหญ่ที่มากับเราด้วยมาคิดว่าเป็นประเทศเดียวที่จะต้องแนะนำให้มีสิ่งนี้นะคือพัด เออไม่ใช่พัดลมด้วยนะไอ้พัดลมอะรักลองมาแล้วมันแรงไม่ค่อยดีเท่าไอ้พัดสานที่มันเป็นพัดใหญ่ๆพัดคนไทยอะโอ้โฮอีกอันนึงนะพกไปเผื่อๆไว้แล้วกันเผื่อว่าคนปักตะไคร้ไม่ซิงจริงแล้วเกิดฝนตกก็คือร่มอย่างน้อยนะเราก็ไม่เละไม่ได้ยมไม่ได้แบบเซ็กซี่ชุดขาวพร้อมบราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเออแต่ถ้าสมมุติอากาศร้อนเราก็จะไม่ต้องแบบโอ้โฮโดนแดดเผากันตรงๆไปเลยอย่างเงี้ยการมีร่มก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะคะที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์เสริมต่างๆเผื่อๆไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกเข็มกลัดเผื่ออะไรมันขาดกิ๊บติดผมกาวกันถุงน่องขาดหรือว่าถ้าใครจะเตรียมถุงน่องไปอีกคู่หนึ่งเลยก็ It's okay อะไรอย่างงี้เคล็ดลับสุดท้ายเลยนะที่คิดว่ามีแล้วจะช่วยได้เยอะมากๆในวันจริงนะคืออะไรรู้ไหม แฟนใครโสดก็อาจจะยากหน่อยนะแต่ว่าถ้าใครมีคู่มีแฟนที่ไม่ได้เรียนมหาลัยเดียวกันนะแบบเรียนกันคนละคณะไม่ได้รับปริญญาพร้อมกันเอาแฟนไปด้วยชีวิตดีขึ้น 10,000% เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีคนช่วยเราถือของมีคนช่วยเรารับโทรศัพท์บอกทางแทนเราแล้วเราก็จะได้แบบ enjoy moment ได้อย่างเต็มที่ก็สำหรับเรื่องของการเตรียมตัว Get Ready with me เพื่อการรับปริญญาที่ผู้มีประสบการณ์มาหลายปีเป็นแขกก็หลายงานก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับใครก็ตามที่มีประสบการณ์แบบขำๆตลกๆหรือว่ามีคำแนะนำว่าเฮ้ยการมีสิ่งนี้แล้วมันจะดีสิ่งนี้ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องพกไปอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบ พิมพ์มาบอกได้เลยนะอยากฟังเรื่องราววันรับปริญญาของทุกคนมากใครมีอะไรมีโมเมนต์ดีๆมีโมเมนต์ตลกๆหรือมีคำแนะนำอะไรดีๆอะไรควรเอาไปไม่ควรเอาไปพิมพ์มาบอกนะรักรออ่านอยู่นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งโกรธรักนะว่าแบบเตรียมตัวอะไรเยอะแยะวะคือเอางี้ มันเป็นเคล็ดลับการดูแลตัวเองฉบับคน OCD ไหม Perfectionist อะ นั่นแหละก็ถือว่าช่วย ทุกคนให้วันนั้นเป็นวันที่ราบรื่นที่สุดนะคะแล้วก็ใดๆก็ตามขอแสดงความยินดีกับน้องๆบัณฑิตทุกคนอีกครั้งนะคะโดยเฉพาะน้องๆเภสัชจุฬานะคะดีใจด้วยที่ ความมุ่งมั่นมุมานะบากบั่นของน้องๆทุกคนมันประสบความสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็หวังว่าความสำเร็จในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของความสำเร็จถัดไปในชีวิตนะคะก็ขอให้วันรับปริญญาเป็นอีกวันที่เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดของชีวิตทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ